พื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมีกลุ่มควันลอยปกคลุมในพื้นที่รวมทั้งเขตรอยต่ออำเภอน้ำขุ่น สาเหตุส่วนหนึ่งชาวบ้านบอกว่าพื้นที่ฝั่งกัมพูชามีการเผาหญ้าและเศษไม้ในพื้นที่อำเภอจอมประสานจังหวัดพระวิหารติดกับช่องอานม้าทำให้เกิดกลุ่มควันลอยข้ามแดนมาส่งผลกระทบกับคนในพื้นที่อำเภอน้ำยืน ส่วนกลุ่มเยาวชนในพื้นที่เขาเล่านะคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะอากาศที่บริเวณอ่างเก็บน้ำในอำเภอน้ำยืนสดชื่นหายใจสะดวกแต่ว่าตอนนี้ก็เต็มไปด้วยฝุ่นควันอยากให้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องมลพิษอย่างจริงจัง ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิเป็นอีกพื้นที่ที่พบปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรและพื้นที่โล่งทั้งการเผาในนาข้าวและไร่อ้อยทำให้สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบเอ็ด จัดประชุมสัมมนาเครือข่ายสร้างการรับรู้ลดหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่วิกฤตจังหวัดชัยภูมิ มีทั้งเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดเครือข่ายเกษตรกรเข้าร่วมเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากนี้ค่ะมีการถกปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องและนโยบายเกษตรปลอดการเผาพร้อมทั้งการถ่ายทอดนวัตกรรมการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรการใช้แอปพลิเคชัน Air for Thai และเปิดเวทีระดมความคิดเห็นเพื่อหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันในพื้นที่อย่างยั่งยืนอีกด้วย
ผู้นำชุมชนนะคะ จะมีผู้ใหญ่ผู้ช่วย สมาชิกอบตพร้อมกับคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ ได้ร่วมกันนะคะประชุมนะคะ เรื่องการหยุดเผารณรงค์ในการหยุดเผานะคะ ตามหอกระจายข่าวนะคะ แล้วก็พูดตัวต่อตัวทำความเข้าใจกับเกษตรกรในหมู่บ้านค่ะ
ซึ่งเราคาดหวังว่าเกษตรกรนะคะจะมีความเข้าใจทั้งในข้อกฎหมาย ทั้งในเรื่องของการช่วยกันเฝ้าระวังการลด ปัญหาการเผาในพื้นที่โล่งนะคะ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการใช้แอปพลิเคชัน Air for Thai เพื่อที่จะต้องการป้องกัน เพื่อที่จะเฝ้าระวังแล้วก็เป็นการเตือนให้กับตัวเองว่าเวลาออกไปไหนเราดูแอปสักนิดนึงนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือป้องกันในเรื่องของสุขภาพอนามัยของทุกท่าน
ข้อมูลจากเครือข่ายเกษตรกรบอกว่าปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรในเขตอำเภอเมืองชัยภูมิมีแนวโน้มลดลงนะคะเป็นผลจากการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนเพื่อสร้างความเข้าใจกับเกษตรกร ซึ่งหากมีการช่วยเหลือจากภาครัฐค่ะทั้งการช่วยอัดฟางมีแนวทางช่วยย่อยสลายตอซังหรือว่ากำจัดใบอ้อยจะช่วยลดต้นทุนในการกำจัดวัชพืชให้กับเกษตรกรและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ